หมายทุกเทียนแพ หลวงพ่อคูณมาแล้ว
ไม่ใช่แจ้งกูหายไปไหนเว้ยเนี่ย
ให้นายให้นาย
โอเคโอเค ยาไปครับยาไป
ก็ขอให้บุญเจ้าราศีบุญบารมีของท่าน
ไม่ได้ทั้งสองฝั่งให้เห็นหลวงพ่อทั้งสองฝั่งนะครับ
หลวงพ่อยิ้มแย้มแจ่มใส
วัดบ้านไร่ เย็บสวยมา42
ภายนอกภายใต้ศาลาการเรียนหลังจากท่านพระอุโบสถครับช่วงนี้ก็จะมอบ
ให้พี่เตียงลมมาอ๋อเตียงลม มาแล้วมาทีหลังหนูซื้อแล้วมันรั่ว
ไปเดินข้ามไม่ได้
ไม่ได้
ไปคอยหน้านะครับไปเข้าหน้าไปเข้าหน้าเลยครับ
ไปด้านนี้เลยครับ
ไปเข้าหน้าเลย
เข้าไม่ได้ห้องเข้าไม่ได้
ละน้อยนะครับคนละ9 บาท20 บาทก็ได้คนละ100 200คนละ1,000 2,000แล้วแต่นะครับแต่เข้าไปเยี่ยมชมไปเยี่ยมดูก่อนว่าเขาได้สร้างจริงไหมทำจริงไหมนะครับให้ไปชมไปดูก่อนหรือจะเข้าบูชาวัตถุมงคลรุ่นสร้าง